สวัสดีค่ะพี่น้องที่รักในพระคริสต์ทุกท่านและสวัสดีพี่น้องสมาชิกคริสตจักรแสงสันติภาพบางใหญ่แสงสันติภาพคลองหลวงแสงสันติภาพวังยาวค่ะ สุวภัทระปาละมะ ทุกท่านอยู่ในบทเรียนการเฝ้าเดี่ยวนะคะซึ่งวันนี้ตรงกับวันที่เจ็ดกันยายนปีสองพันยี่สิบสาม เราอยู่ในพระธรรมยอห์นค่ะในบทที่ยี่สิบเอ็ดข้อที่ยี่สิบถึงข้อที่ยี่สิบห้า ถ้าพร้อมแล้วนะคะเราอ่านพระคัมภีร์ไปด้วยกันเลยค่ะ
เปโตรเหลียวหลังเห็นสาวกคนที่พระองค์ทรงรักตามมา สาวกคนนั้นคือคนที่เอนตัวลงใกล้พระองค์ ขณะรับประทานอาหารและทูลถามว่า องค์พระผู้เป็นเจ้า คนที่จะทรยศพระองค์เป็นใคร เมื่อเปโตรเห็นสาวกคนนั้น จึงทูลถามพระเยซูว่า องค์พระผู้เป็นเจ้า คนนี้จะเป็นยังไงบ้าง พระเยซูตรัสกับเขาว่า ถ้าเราอยากให้เขาอยู่ จนกว่าเราจะมา มันเกี่ยวอะไรกับท่าน จงตามเรามาเถิด เพราะฉะนั้นคำที่ว่าสาวกคนนั้นจะไม่ตาย จึงลือกันไปท่ามกลางพวกพี่น้อง พระเยซูไม่ได้ตรัสกับเขาว่า สาวกคนนั้นจะไม่ตาย แต่ตรัสว่า ถ้าเราอยากให้เขาอยู่ จนกว่าเราจะมามันเกี่ยวอะไรกับท่าน สาวกคนนี้แหละ ที่เป็นพยานถึงเหตุการณ์เหล่านี้ และเป็นคนที่บันทึกสิ่งเหล่านี้ไว้ และเราทราบว่าคำพยานของเขาเป็นความจริง พระเยซูยังทรงทำสิ่งอื่นๆอีกมากมาย ถ้าจะเขียนให้หมดทุกสิ่ง ข้าพเจ้าคิดว่า แม้ที่ทั้งโลกไม่พอใส่หนังสือที่จะเขียนนั้น
ข้อพระคัมภีร์แตะใจที่ปกรณ์ได้รับจากบทเรียนเฝ้าเดี่ยววันนี้ ปกรณ์ได้รับจากข้อที่ยี่สิบสอง ซึ่งมีเขียนไว้ดังนี้ว่า พระเยซูตรัสกับเขาว่า ถ้าเราอยากให้เขาอยู่จนกว่าเราจะมา มันเกี่ยวอะไรกับท่าน จงตามเรามาเถิด หัวข้อในการแบ่งปันวันนี้คือ จงตามเรามาเถิด พี่น้องที่รักคะ ในพระกิตติคุณยอห์น พระบัญชาของพระเยซูที่ว่าจงตามเรามาเถิด ปรากฏซ้ำๆหลายครั้ง และการติดตามพระคริสต์อย่างแท้จริง นั้นหมายถึง พระองค์ทรงเป็นทุกสิ่งทุกอย่างสำหรับเรา พระเจ้าตรัสว่า เราต้องไม่มีพระอื่นใดต่อพระพักตร์ของพระองค์ ดังที่มีเขียนไว้ในพระธรรมอพยพในบทที่ยี่สิบข้อที่สามว่า ห้ามมีพระเจ้าอื่นใดนอกเหนือจากเรา และยังมีเขียนไว้ในพระธรรมเฉลยธรรมบัญญัติในบทที่ห้าข้อที่เจ็ดว่า ห้ามมีพระเจ้าอื่นใดนอกเหนือจากเรา และในพระธรรมมาระโกค่ะในบทที่สิบสองข้อที่สามสิบมีเขียนไว้ดังนี้ว่า พวกท่านจงรักองค์พระผู้เป็นเจ้าผู้เป็นพระเจ้าด้วยสุดใจของท่าน ด้วยสุดจิตของท่าน ด้วยสุดความคิดของท่าน และด้วยสุดกำลังของท่าน ดังนั้นนะคะการติดตามพระคริสต์อย่างแท้จริง หมายถึงเราค่ะต้องไม่ติดตามสิ่งอื่นใดเลย ในข้อที่ยี่สิบสี่นะคะได้มีเขียนไว้ดังนี้ว่า สาวกคนนี้แหละที่เป็นพยานถึงเหตุการณ์เหล่านี้ และเป็นคนที่บันทึกสิ่งเหล่านี้ไว้ และเราทราบว่าคำพยานของเขาเป็นความจริง ในข้อนี้นะคะพระเยซูทรงตรัสว่ายอห์นค่ะคือสาวกของพระองค์จะเป็นพยานถึงพระองค์ และเราค่ะจะทราบว่าคำพยานของยอห์นนั้นเป็นความจริง พี่น้องที่รักคะ การติดตามพระเยซูคริสต์ค่ะหมายถึงการที่ใช้ชีวิตเพื่อให้เป็นเหมือนพระองค์ พระเยซูคริสต์ค่ะทรงเชื่อฟังพระบิดาของพระองค์เสมอ ดังนั้นนะคะการเชื่อฟังค่ะจึงเป็นสิ่งที่เราควรทำให้เรามาตอบสนองพระคำของพระเจ้าด้วยกันค่ะ พี่น้องที่รักคะ พระคริสต์ทรงเป็นผู้เรียกและเลือกเรา การที่เราเป็นของพระเยซูคริสต์ค่ะ เพราะว่าพระองค์เนี่ยทรงเป็นผู้ที่แสวงหาเราก่อน พระองค์ทรงฉุดช่วยเราออกจากอำนาจแห่งความบาปชั่ว ด้วยความรักและพระคุณ และพระองค์ค่ะก็ทรงเสริมสร้างเรานะคะให้มีความเชื่อให้เรามีความศรัทธา จากนั้นพระองค์ทรงเปลี่ยนแปลง เสริมสร้างให้การดำเนินชีวิตของเราในชีวิตประจำวันนั้นตอบสนองและสอดคล้องต่อความเชื่อศรัทธาของเราในพระองค์ เป็นการดำเนินชีวิตประจำวันที่ตอบสนองต่อจุดประสงค์แห่งการทรงเลือกและการทรงเรียกของพระคริสต์ พี่น้องที่รักคะพระคริสต์ได้เลือกและก็เรียกเราแต่ละคนค่ะให้ติดตามพระองค์ไปในชีวิตประจำวัน พร้อมกันนั้นนะคะพระองค์ก็ทรงเปลี่ยนแปลงเสริมสร้าง หนุน เสริมชีวิตนะคะที่ติดตามพระองค์ของเราแต่ละคน เพื่อที่แต่ละคนนะคะจะสามารถที่จะสานต่อร่วมงานในพระราชกิจ ในงานแผ่นดินของพระเจ้าที่พระองค์ได้ทรงเริ่ม ต้นสถาปนาแล้ว และยังดำเนินการต่อนะคะไปร่วมกับสาวกทุกคนที่ติดตามพระองค์ ดังนั้นนะคะถ้าเราสำนึกในพระคุณของพระเยซูคริสต์ที่พระองค์ทรงเป็นผู้ที่แสวงหาเราก่อน พระองค์ทรงเป็นผู้ที่ทุ่มเททั้งชีวิตของพระองค์ค่ะมากอบกู้ฉุดช่วยเราให้ปลอดภัยจากอำนาจของมารร้าย และยังเสริมสร้างชีวิตทุกมิติของเราค่ะขึ้นใหม่ แล้วก็ให้เกียรติแก่เราด้วยนะคะในแต่ละคนที่จะเป็นผู้สานต่อพระราชกิจของพระองค์บนโลกนี้ ร่วมกับพระเยซูคริสต์ และร่วมกับสาวกคนอื่นๆที่ติดตามพระองค์เช่นกัน ดังนั้นนะคะการตอบสนองต่อพระประสงค์ของพระคริสต์และพระคุณของพระองค์นั้นจึงเป็นเรื่องที่สำคัญยิ่งค่ะที่เราต้องสัตย์ซื่อในชีวิตที่เราเป็นสาวกของพระคริสต์นั่นเอง ให้เราร่วมใจกันอธิษฐานค่ะ ข้าแต่พระเจ้า ขอทรงช่วยข้าพระองค์ให้รักพระองค์ ขอทรงช่วยข้าพระองค์ทั้งหลายนั้นมีจิตใจที่ร้อนรนเพื่อพระองค์ ขอทรงโปรดช่วยข้าพระองค์ทั้งหลายให้เลี้ยงดูลูกแกะของพระองค์ และเต็มใจที่จะจ่ายราคา ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตาม ข้าแต่องค์พระผู้เป็นเจ้า ขอให้ข้าพระองค์ทั้งหลายนั้นมีชีวิตเพื่อติดตามพระองค์ตลอดไป อธิษฐานทุกสิ่งทุกอย่างด้วยความเชื่อ ในพระนามขององค์พระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดการติดตามคู่มือการเฝ้าเดี่ยวของคริสตจักรแสงสันติภาพของเรานะคะ